ดูจากรถนี้ดูแล้วจำนวนกี่คันได้พี่ นับเป็นร้อยคันไหมครับ
น่าจะอยู่ครับ เพราะว่าตลอด หมดเลยทั้ง ไปถึงตำบลท่าสาบเลยครับ ก็ตั้งแต่เกิดมาก็คราวนี้หนักสุดนะครับ
นี่น่าจะไฟช็อตระเนระนาด
ก็ ตรงนี้จมไปเกือบทั้งคันเลยครับแต่ประมาณ ครึ่งคันนะครับ
ดูจากรถนี้ดูแล้วจำนวนกี่คันได้พี่ นับเป็นร้อยคันไหมครับ
น่าจะอยู่ครับ เพราะว่าตลอด หมดเลยทั้ง ไปถึงตำบลท่าสาบเลยครับ
แล้วตอนนี้พี่มาดูสภาพรถเป็นไงบ้างพี่
ก็ หนักอยู่ครับ2 คัน ที่บ้านก็รถมอเตอร์ไซค์อีก
ถือว่าหนักมากไหมพี่ครั้งนี้
ก็ตั้งแต่เกิดมาก็คราวนี้หนักสุดนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ได้มาดูสภาพรถตัวเองกัน
ครับตอนนี้เริ่มให้ประกันมา เอาไปซ่อมครับ ประกันมาเคลียร์ครับ
จากนี้จะทำไงต่อไปครับพี่
ก็ตอนนี้ติดต่อประกันนะครับมาถ่ายรูปเสร็จแล้วให้ประกัน เขาทำเรื่องครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ